คุณเคยได้ยินไหมคะว่า สมุนไพรคือธรรมชาติ ฉะนั้นปลอดภัย100%ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น โปรดฟังให้ดีค่ะ เพราะความเชื่อนี้อาจพาคุณไปถึงจุดที่ต้องปลูกถ่ายตับ หรือแย่กว่านั้นคือเสียชีวิตได้เลยค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลายชนิด ถูกมองว่าปลอดภัย โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ทั้งที่ในความเป็นจริง รายงานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า การบาดเจ็บที่ตับอย่างรุนแรง DILI ที่เกิดจากสมุนไพรและอาหารเสริม เป็นสาเหตุที่พบบ่อยเป็นอันดับ2ของการเกิด DILI ในโลกตะวันตก และเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดในประเทศตะวันออกค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ผมลุงแม็กครับ
และดิฉัน ป้าแนนซี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมุนไพรที่ทุกคนบอกว่า ดีต่อตับครับ เราจะมาดูกันว่าคำกล่าวอ้างเหล่านั้น ได้รับการยืนยันจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะบอกคุณถึงข้อควรระวัง เพราะแม้แต่สิ่งที่มาจากธรรมชาติก็อาจปนเปื้อนโลหะหนัก หรือสารปนปนที่ไม่ระบุในฉลากได้ครับ
การรักษาโรคตับ เช่น ตับแข็ง ไขมันพอกตับ หรือไวรัสตับอักเสบ เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะโรคตับเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเกือบ 2 ล้านคนทั่วโลกในแต่ละปี ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจหยิบผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวไหนเข้าปาก คุณต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเสมอนะคะ
ถ้าพูดถึงสมุนไพรบำรุงตับ ตัวแรกที่ทุกคนนึกถึงคือมิลค์ทิสเทิลหรือที่รู้จักกันในชื่อสาร silymarin ครับ มันถูกใช้มานานกว่า 2,000 ปีแล้ว ในการรักษาความผิดปกติของท่อน้ำดีและตับ
สาร silymarin ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักจากเมล็ดของพืชนี้ ถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบที่สำคัญ กลไกการออกฤทธิ์ที่เชื่อกันว่า มันช่วยป้องกันสารพิษไม่ให้เกาะติดกับเซลล์ตับ ช่วยควบคุมอนุมูลอิสระ และอาจช่วยส่งเสริมการซ่อมแซมเซลล์ตับได้ด้วย ซึ่งอาจช่วยบรรเทาอาการของโรคตับบางชนิด เช่น ดีซ่าน ตับแข็ง มะเร็งตับ และไขมันพอกตับค่ะ
แต่นี่คือจุดที่ต้องระวังครับ การวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับมิลค์ทิสเทิลนั้น มีผลลัพธ์ที่หลากหลาย มีการศึกษาขนาดใหญ่ที่พบว่าผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบซีไม่ได้รับประโยชน์เลย แม้จะใช้ silymarin ในปริมาณที่สูงกว่าปกติก็ตาม ไม่พบการเปลี่ยนแปลงของระดับไวรัสและคุณภาพชีวิต
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ silymarin มีประวัติที่ดีมากค่ะ นั่นคือการรักษาความเป็นพิษจากเห็ดรา โดยเฉพาะเห็ดหมวกมรณะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตส่วนใหญ่ จากการเก็บเห็ดมาเองทั่วโลกค่ะ
ในแง่ของความปลอดภัย silymarin ถือว่าปลอดภัยโดยทั่วไป หากใช้ในปริมาณที่แนะนำ แต่ก็มีรายงานผลข้างเคียงเล็กน้อย เช่น คลื่นไส้ ท้องร่วง เบื่ออาหาร ปวดหัว หรืออาการคันครับ
และมีข้อควรระวังสำหรับผู้ฟังบางกลุ่มค่ะ 1. การแพ้ หากคุณแพ้พืชอื่น ๆ ในตระกูลเดียวกัน เช่น ดอกรักเร่ ดอกเดซี่ หรือดอกเบญจมาศ อาจมีความเสี่ยงต่อการแพ้มิลค์ทิสเทิล 2. เบาหวาน ผู้เป็นเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ เพราะมิลค์ทิสเทิลอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ 3. ปฏิกิริยากับยา อาจมีปฏิกิริยากับยาหลายชนิด เช่น ยาเบาหวาน ยาไวรัสตับอักเสบซี และยาละลายลิ่มเลือดวาฟารินค่ะ 4. มะเร็งที่ไวต่อฮอร์โมน ห้ามใช้ หากคุณเป็นมะเร็งเต้านม มดลูก รังไข่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือเนื้องอกในมดลูกนะคะ เพราะมิลค์ทิสเทิลอาจเลียนแบบการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ มาต่อกันที่พืชอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องการดูแลตับ นั่นคืออาติโชกค่ะ อาติโชกมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลักคือ ไซนามิน และ silymarin
สารเหล่านี้เชื่อว่ามีคุณสมบัติในการปกป้องเซลล์ตับ และช่วยส่งเสริมการผลิตน้ำดี ซึ่งมีความสำคัญต่อการย่อยอาหารและการล้างพิษครับ
และสำหรับอาติโชกนี้ เรามีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน จากการทบทวนอย่างเป็นระบบ Systematic Review และการวิเคราะห์อภิมาน Meta Analysis ของการทดลองแบบสุ่ม ที่มีกลุ่มควบคุม 7 รายการ ผลการวิเคราะห์พบว่า การเสริมอาติโชกสามารถลดระดับเอนไซม์ตับ ALT และ AST อะลานีนอะมิโนทรานสเฟอเรส และแอสปาเตตอะมิโนทรานสเฟอเรสได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ
นอกจากนี้การวิเคราะห์เชิงลึกยังชี้ให้เห็นว่า การเสริมอาติโชกในปริมาณที่สูงกว่า 500 มิลลิกรัมต่อวัน หรือ 500 มิลลิกรัม per day และใช้ในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งน้อยกว่า 8 สัปดาห์ อาจให้ผลในการลด AST ALT ที่ดีกว่า แต่ถึงอย่างนั้นนักวิจัยก็ยังสรุปว่า ยังต้องการงานวิจัยทางคลินิกขนาดใหญ่ และมีคุณภาพสูงเพิ่มเติม เพื่อยืนยันผลสรุปที่แน่นอนครับ ข้อควรระวังคือ อาติโชกอาจส่งผลต่อการประมวลผลของยาบางชนิดในตับได้ครับ
ต่อไปคือขมิ้นชัน
Turmeric และสารสกัดเคอร์คูมิน curcumin
เคอร์คูมินมีคุณสมบัติที่น่าประทับใจมาก ทั้งการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และต้านการเกิดพังผืดในตับ มีการศึกษาในผู้ป่วยไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์หรือ NAFLD หลายครั้งพบว่า การใช้สารสกัดเคอร์คูมิน สามารถลดปริมาณไขมันในตับ และลดระดับเอนไซม์ตับ ALT และ AST ได้อย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับยาหลอก
อย่างไรก็ตามบทบาทของขมิ้นชันแบบผง Turmeric Powder นั้นยังไม่ชัดเจน เนื่องจากเคอร์คูมินจากขมิ้นดิบ มีความสามารถในการดูดซึมต่ำมาก ดังนั้นสารสกัดเคอร์คูมินจึงถูกจัดว่าเป็นทางเลือกในการรักษา NAFLD ที่มีแนวโน้มที่ดี แต่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างสมบูรณ์นะคะ และสิ่งที่ขาดหายไปอย่างมาก คือข้อมูลที่แสดงผลกระทบต่อการลดพังผืดในตับ Liver Fibrosis ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่นักวิจัยระบุไว้ค่ะ
และข้อควรระวังสำหรับขมิ้นชันนะครับ แม้จะถือว่าปลอดภัยโดยทั่วไป แต่ก็มีรายงานการบาดเจ็บที่ตับฉับพลันในบางกรณี ซึ่งอาจมาจากการปนเปื้อน ที่สำคัญคือขมิ้นชันมีฤทธิ์ทำให้เลือดบาง และอาจรบกวนการทำงานของยาต้านการแข็งตัวของเลือดอื่น ๆ ได้
ต่อไปนี้เรามาดูสมุนไพรยอดนิยมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพตับกันบ้างนะคะ ชาเขียว green tea การดื่มชาเขียวถือว่าปลอดภัย และสารสกัดชาเขียวอาจช่วยลดเครื่องหมายการบาดเจ็บของตับในผู้ป่วย NAFLD ได้ แต่ระวังให้ดีค่ะ อาหารเสริมสารสกัดชาเขียวในปริมาณที่สูง ถูกเชื่อมโยงกับการบาดเจ็บที่ตับฉับพลันในบางกรณีที่หายากนะคะ เชอเอถ้ำเทศ Licorice มีสารสำคัญคือไกลซีริซิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านไวรัส ถูกใช้ในแพทย์แผนจีนและญี่ปุ่น เพื่อส่งเสริมการสร้างเซลล์ตับใหม่ และยับยั้งพังผืด แต่การใช้ต่อเนื่องอาจมีผลข้างเคียงอันตราย เช่น ความดันโลหิตสูง และระดับโพแทสเซียมต่ำค่ะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรไม่ควรรับประทานเชอเอถ้ำเทศ และเชอเอถ้ำเทศมีปฏิกิริยากับยาตามใบสั่งแพทย์หลายชนิด ขิง ginger มีสารประกอบที่ช่วยยับยั้งการอักเสบและปกป้องเซลล์ การเสริมขิงผง ลด ALT GGT และไขมันสะสมในตับของผู้ป่วย NAFLD ขิงถือว่าปลอดภัยโดยทั่วไปค่ะ ฟูเจิ้งฮวาอยู่ ฟูเจิ้งฮวาอยู่ เป็นตำรับยาจีนโบราณที่ผ่านการศึกษาทางคลินิกสำหรับรักษาพังผืดในตับที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบบีและยังไม่มีรายงานผลข้างเคียงจนถึงปัจจุบัน แดนดี้ไลออน หรือรากแดนดี้ไลออน ถูกใช้ตามประเพณีเพื่อส่งเสริมการทำงานของตับ แต่ยังต้องการงานวิจัยในมนุษย์เพิ่มเติม เพื่อยืนยันประสิทธิผลค่ะ
สิ่งที่เราต้องย้ำเตือนอีกครั้งก็คือ แม้สมุนไพรหลายชนิดจะมีหลักฐานที่มีแนวโน้มที่ดี แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ยาจากสมุนไพรนั้นมีความซับซ้อนมาก เนื่องจากเป็นส่วนผสมที่หลากหลาย ต่างจากยาแผนปัจจุบัน และปัญหาใหญ่ที่ยังคงอยู่ก็คือ เรื่องของความปลอดภัยและการควบคุมมาตรฐาน
ใช่ค่ะ บางครั้งผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหล่านั้น มีส่วนผสมอื่น ๆ ที่ไม่ได้ระบุไว้ในฉลาก เช่น สเตียรอยด์หรือยาปฏิชีวนะ หรือมีการปนเปื้อน เช่น โลหะหนัก หรือแบคทีเรีย ซึ่งอาจนำไปสู่การบาดเจ็บที่ตับได้ง่ายค่ะ
ดังนั้นครับ เพื่อให้การดูแลสุขภาพตับของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด การรับประทานสมุนไพรที่มีแนวโน้มที่ดีเหล่านี้ ควรควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต นั่นคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น โปรตีนไม่ติดมัน ธัญพืชทั้งเมล็ด และผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือ ลดการดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ครับ
การดูแลตับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและสำคัญยิ่งยวด อย่าหลงเชื่อเพียงแค่คำว่า ธรรมชาตินะคะ แต่จงใช้ข้อมูลและปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกับพวกเราลุงแม็กและป้าแนนซี่ ในช่องทอผู้เฒ่า เล่าเรื่องได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ